สวัสดีครับผมมันโถ แม่ล็อกเราเอาไว้กับเฉาก๊วยกลัวเราวิ่งออกไปข้างนอกไปทะเลาะกับเพื่อนข้างนอกผมเลยต้องอยู่ในบ้านเพราะพ่อออกไปซื้อของเดี๋ยวพ่อจะซื้อของกินมาให้ผมกับเฉาก๊วยน้องชายผมกับน้องชายไม่ค่อยถูกกันน้องชายชอบหาเรื่องผมผมไม่ค่อยหาเรื่องน้องชายแต่ผมก็โมโหเหมือนกันที่น้องชาย ชอบทะเลาะกับผมผมก็ถูกแม่ล็อกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะปล่อยถ้าพ่อมาแล้วแม่จะปล่อยพ่อออกไปซื้อของเพราะพ่อต้องเปิดประตูใหญ่ออกไปผมก็พามาชมน้ำตกธรรมชาติบ้านผมเห็นไหมเห็นไหมมีปลาของผมเป็นเพื่อนด้วยผมรักปลาของผมมากผมก็วิ่งเล่นอยู่แค่นี้แหละครับเฉาก๊วยก็เป็นเด็กซนไม่เชื่อฟังผมเลยถ้าจะหาเรื่องกับผมก็มาเล่าให้ฟังไม่รู้เป็นยังไงต้นไม้ผมก็เลยมาดูต้นไม้แม่ก็เดินชมต้นไม้ครับผมก็ขอบคุณเป็นกำลังใจให้มันโถเฉาก๊วยนะครับค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับน้ำตกใสๆจ้าน้ำตกใสๆครับผมนี่ต้นไม้ที่แม่ปลูกเอาไว้ครับแม่ปลูกต้นไม้เอาไว้เพื่อเป็นบรรยากาศที่ดีให้ลูกๆอย่างผมได้วิ่งเล่นได้วิ่งเล่นครับผมนะครับผมพามาชมนะคะเดี๋ยวพ่อมาแล้วพ่อจะซื้ออะไรมาให้ผมหรือเปล่านะครับนี่แหละครับดูสิครับผมนอนนะคะเนี่ยผมนอนอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ ผมเงยหน้ามองว่าพ่อจะมาหรือยังแม่มาคุยกับผมค่ะแม่มาคุยกับผมครับว่าเดี๋ยวแม่จะปล่อยแม่บอกว่าให้ลุกขึ้นลุกขึ้นผมก็ลุกขึ้นตามแม่มันโทก็ลุกขึ้นตามแม่แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อมาผมก็เลยปวดเมื่อยผมก็บิดตัว ผมก็อยากจะพูดนะว่าใครจะฟังผมรู้เรื่องหรือเปล่า ผมอยากพูดนี่นะคะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมแม่บอกว่าเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยแม่กลัวผมไปทะเลาะเดี๋ยวมีแผลกลับบ้านก็เลยห้ามไว้ก่อนผมก็เป็นนักเลงพอไม่อยากไปหาเรื่องใครก่อนหรอกเขาจะมานี่พ่อผมจะมาแล้วนี่ผมมาดูหน้าประตูพ่อผมแม่บอกพ่อผมมาแล้วครับมาแล้วให้ผมรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อมาปล่อยพ่อเอารถเข้าก่อนเอารถเข้าก่อนนี่แหละครับชีวิตของผมมันโถเฉาก๊วยก็เป็นแบบนี้น้องผมก็สีดำแต่ผมก็สีทองนี่น้องผมแบบนี้นะครับชอบหาเรื่องผมผมไม่ได้หาเรื่องน้องนะครับน้องหาเรื่องผมเป็นชีวิตผมชื่อมันโถ กับเฉาก๊วย เขาไม่ พอผมวิ่งไปนะครับมันโถก็ เฉาก๊วยก็มาทะเลาะกับผมก่อนผมก็ทนไม่ได้ผมก็เลย กั ครับไปนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ไม่ทำอะไรน้องผมมากเพราะว่าเขาชอบเข้ากองน้องชายผมชอบเข้ากองเขาไม่ยอมให้ผมเข้าเลยแม่ก็เลยบอกว่าอ้าวมาเดี๋ยวแม่จะให้หนูเข้ากองแม่พูดแบบนี้แหละครับ